ทุกคนอย่างที่เรารู้กันนะว่า birth rate มันตกไปใช่ปะก็คือเด็กเกิดใหม่น้อยลงนะ ตอนเนี้ยเริ่มมาแล้วค่ะ ล่าสุดก็มีข่าวนะคะ เป็นแบรนด์หนึ่งนะคะ ที่เขาขายแบบพวกซอสพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาประกาศลดรายอาหารของเด็กลงไปนะคะ เยอะมากๆ คือหายไปหลายสิบเลยค่ะ แล้วเขาก็มีการแบบวิเคราะห์กันนะคะ รวมถึงก็แจ้งมาด้วยว่าเออจริงๆอ่ะเด็กมันเกิดน้อยลงอ่ะพอ birth rate มันตกปุ๊บอ่ะเริ่มกระทบละของที่ขายกับเด็กเลยอ่ะก็กลายเป็นว่าเขาก็เริ่มปรับตัวรอตั้งแต่วันนี้เลย เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอ่ะแอมคิดว่าไม่ว่าคุณทำธุรกิจอะไรในตอนนี้นะคุณต้องดูmegatrend ด้วยเว้ยเฮ้ยเทรนด์ เอ ไอ มาเราต้องปรับตัวยังไงเฮ้ยตอนนี้เด็กเกิดน้อยลงเราต้องปรับตัวยังไงเฮ้ยตอนนี้มันเข้า aging society ผู้สูงอายุมากขึ้นต้องปรับตัวยังไง แล้วถ้าคุณปรับตัวได้ก่อนยังทันอย่างเงี้ยคุณก็จะรอดในสงครามนี้ได้นะคะไม่ว่าคุณทำธุรกิจอะไรนะครับต้องปรับตัวนะ จริง ๆ แล้วปรับตัวแอมว่าน่ากลัวมากนะข่าวข่าวสารออกมาแบบหลายอันมากๆเลยนะคะ แล้วถ้าคนปรับตัวได้ก่อน แล้วแบบนำเทรนด์ก่อน คุณเอาตัวเองไปเป็นหัวแถวไปตั้งแถวใหม่ได้ก่อนนะ เหมือนที่สงครามสงวนพูดไว้นะแอมว่าเปอร์เซ็นต์รอดก็จะสูง แล้วไม่ใช่เปอร์เซ็นต์รอดอย่างเดียวครับเป็นเปอร์เซ็นต์รวยด้วยค่ะ